ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในบทไฟฟ้าสถิตเช่นเคยนะครับโดยหัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบนตัวนำทรงกลมนะก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะที่เราพูดถึงเรื่อง ศักย์ไฟฟ้ารอบจุดประจุนะครับศักย์ไฟฟ้ารวมแล้วก็งานในการเคลื่อนประจุในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้านะครับก็เป็น3หัวข้อในเรื่องศักย์ไฟฟ้าที่พูดกันไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพูดถึง ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบนตัวนำทรงกลมนะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปนี้กันเลย ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของเราด้วยนะไปชมคลิปนี้กันเลยครับสำหรับศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากประจุบนตัวนำทรงกลมนะครับจากที่เราได้ทำการศึกษาประจุบนตัวนำทรงกลมที่ มีประจุเนี่ยกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอบนผิวของทรงกลมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีสนามไฟฟ้าอยู่รอบๆนะครับรอบๆผิวของทรงกลมแล้วก็ อยู่ภายนอกของทรงกลมเนาะแต่ว่าภายในเนี่ยมันจะไม่มีสนามไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราลักษณะของไอตัวทรงกลมเนี่ย มันก็จะเหมือนเปรียบเสมือนกับจุดประจุจุดหนึ่งนะครับที่ สร้างสนามไฟฟ้าขึ้นมานะสร้างสนามไฟฟ้าขึ้นมารอบๆประจุตัวนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราเคลื่อนประจุบวก Q นะครับไม่ว่าจะ จากตำแหน่งใดก็ตามนะ ไปใกล้ประจุ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะเกิดงานนะฮะมันจะเกิดงานเช่นเขายกตัวอย่าง ถ้าเราเคลื่อนประจุบวก Q นะจากตำแหน่ง A ไป B นะซึ่งเขาบอกว่าตำแหน่ง A เนี่ยมันอยู่ที่ระยะอนันต์นะครับโดยที่ A อยู่ที่ระยะอนันต์แน่นอนที่ระยะอนันต์เคยพูดไปแล้วว่า V ที่ infinity มีค่าเป็น0นะถ้าเคลื่อนประจุจาก A ไป B ถามว่าเกิดงานไหมเกิดแน่นอนเพราะว่าตำแหน่ง B เนี่ยศักย์ไฟฟ้า ไม่ได้เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเกิดงานณตำแหน่งนี้นะครับหรือว่าที่ตำแหน่ง B เนี่ยก็มีศักย์ไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากประจุของทรงกลมตัวนำนี้นะครับ หรือถ้าเราเคลื่อนไปที่จุด C เลย นะ เคลื่อนไปที่จุด C เลยถามว่าเกิดงานไหมก็เกิดงานเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า VC นะก็สามารถหา ค่าสนามไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งความเข้มของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะถ้าเป็นสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุเนาะเราก็สามารถหาได้จากสมการ E เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง แต่ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าของทรงกลมตัวนำนะครับภายในมันจะไม่มีสนามไฟฟ้าภายในมันจะเป็นศูนย์มันจะมีค่าสนามมากที่สุดที่ผิวของทรงกลมตัวนำนะครับแล้วก็ ระยะห่างออกไปจากทรงกลมตัวนำเนี่ยมันก็จะ แปรผกผันกับระยะห่างก็คือยิ่งระยะห่างมากค่าสนามก็จะลดลงนะครับ นะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนประจุจาก A ไป B ไป C เนี่ยมันก็เลยเปรียบเสมือน การเคลื่อนประจุในสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนั่นเองเพราะว่าแต่ละตำแหน่งที่เคลื่อนเข้ามาเนี่ยนะค่าสนามไฟฟ้าก็จะมีค่าไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นงานในการเคลื่อนประจุ หรือศักย์ไฟฟ้าในแต่ละตำแหน่งเนี่ย ก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้พูดอธิบายภาพคร่าวๆนะครับ นี้เรามาดู ในการพิสูจน์สมการนะครับ นะถ้าเราเคลื่อนประจุจากตำแหน่ง A มาที่ตำแหน่ง B นะครับเคลื่อนจาก A มา B นะงานในการเคลื่อนประจุของเราก็จะได้เป็น W A ไป B เท่ากับ Q KQ ส่วนด้วย RB ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น VB ลบ VA นะถ้าเขียนสมการง่ายๆก็จะเป็น W A ไป B ก็จะเท่ากับ Q VB ลบ VA เราเรียนมาแล้วเนาะเรื่องงานในการเคลื่อนประจุนะครับ สมการก็จะเป็นประมาณนี้ที่ V B V A เนี่ยเราก็จะกระจาย ได้ประมาณนี้นะ Q ตัวนี้ก็จะเป็น Q ใหญ่เป็น Q เนื่องจาก ประจุต้นเหตุตัวนี้นะระยะห่างของ VB ก็จะเป็น RB นะครับถ้าวัดจากจุดศูนย์กลางเนาะระยะห่างของQA ระยะห่างของ VA ก็จะเป็น RA นะเนื่องจากระยะ RA เป็นระยะอนันต์มันก็เลยทำให้ ไอ้พจน์ A เนี่ยมันมีค่าเป็น0นะฮะ RA เป็น0หรือเพราะฉะนั้น VA นะครับหรือว่าศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่ง A เนี่ยก็จะมีค่าเป็น0ไป นะตัวไหนที่เราดึงออกมาได้อีกทีนี้ นะเราดึง Q ออกมาหาร W เนาะ อันตรงนี้ผมลืม A ไป B นะครับ A ไป B นะครับเราดึง Q ดึง Q มาหาร นะฮะแล้วก็ดึง KQ ออกมา ข้างในตรงนี้ก็จะเหลือ1ส่วน RB ลบ1ส่วน RA แน่นอนว่า RA มันเป็นระยะอนันต์เป็นระยะที่ไกลมากๆเพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็จะตัดไปก็กลายเป็น0นะเราก็จะได้สมการออกมานะครับ VA ตัวนี้ก็เป็น0เหมือนกัน ก็จะได้สมการออกมาเป็น VB เท่ากับ KQ ส่วนด้วย RB ก็คือตัวนี้ส่วนด้วย RB นะครับ นะเป็นสมการของ VB เพราะฉะนั้นเราเห็นตัวแปรตัวนี้เราเคยเห็นสมการตัวนี้มาแล้วนะครับในการหา ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุ เพราะฉะนั้นไอ้ทรงกลมตัวนำก็จะเหมือนจุดประจุตัวหนึ่งนะครับเป็นเสมือนจุดประจุตัวหนึ่ง อันนี้ กรณีแรกในการเคลื่อนประจุจาก A มายังจุด B นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับในทำนองเดียวกัน ถ้าเราเคลื่อนจาก A มา C ล่ะ นะเราเคลื่อนประจุจาก A มาตำแหน่ง C นะสมการก็จะเป็น W A ไป C เท่ากับ Q นะฮะ VC ลบ VA นะ VC ก็จะเป็น KQC ส่วนด้วย RC นะฮะแต่ว่า RC เนี่ย มันก็คือรัศมีของทรงกลม ซึ่งรัศมีของทรงกลม RC มันก็คือระยะ A ถูกไหมครับ รัศมีทรงกลมก็คือระยะ A ส่วน RA ก็ยังเป็น RA เหมือนเดิมวัดจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ไปก็ยังเป็น RA เหมือนเดิม ซึ่ง 1 ส่วน RA แน่นอนมันมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ VA ก็มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นแล้ว VC นะครับ VC ก็เลยได้ออกมาเป็น KQ ส่วนด้วย A อันนี้ก็คือ ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวของทรงกลมตัวนำนะครับ ศักย์ไฟฟ้า ที่ ผิว ของ ทรงกลม ตัวนำ เมื่อทรงกลมมีรัศมี A ก็จะได้ VC ออกมานะครับ ที่ตำแหน่ง C เนี่ยเป็น KQ ส่วน A ส่วน ภาพแรกนะครับ สไลด์แรกก็จะเป็น KQ ส่วนด้วย RB เนาะระยะห่าง ครับว่าจากเส้นผ่านศูนย์กลางจุดศูนย์กลางถึง ระยะห่าง R ภายนอกนะครับ มีภายนอกมีที่ผิวก็ต้องพูดถึงภายในอีกนะครับ นะศักย์ไฟฟ้าภายในทรงกลมตัวนำจะเป็นยังไงเนี่ย นะเขาบอกว่าสำหรับการเคลื่อนประจุจากจุด C ไปยังจุด D จากจุด C ก็คือจากผิวเนี่ย ไปยังภายในเนี่ย นะภายในตัวนำทรงกลมเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นบริเวณที่มันไม่มีสนามไฟฟ้านะครับหรือว่า E มันเป็นศูนย์ นะเมื่อ E เป็นศูนย์ มันก็เลยไม่ต้องทำงานนะครับไม่ต้องใช้งานในการเคลื่อนประจุ นะสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ไม่มีงานในการเคลื่อนประจุเพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่มีความต่างศักย์ระหว่างที่ผิวแล้วก็ภายในตัวนำทรงกลมนะการหาศักย์ไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลมที่จุด D เราก็สามารถพิสูจน์ได้จากสมการการหางานเหมือนกันนะฮะเช่นผมจะพิสูจน์จากสมการเราเคลื่อนประจุเนาะ จาก W C ไป D นะฮะงานในการเคลื่อนประจุจาก C ไป D ก็จะเป็น Q VD ลบ ด้วย VC นะ VD ลบด้วย VC นะเมื่อ W เท่ากับ Fs ผมก็แทน Fs ลงไปในตัวนี้เลยก็คือ นะเราเคลื่อนประจุได้ระยะนี้งานในการเคลื่อนก็จะเป็น Fs นะฮะและ F เท่ากับ QE ผมก็แทนเป็น QE ลงไปก็เป็น QES ตัวนี้ Q ตัด Q นะครับQ ตัด Q ตัวไหนที่ตัดได้อีก ก็คือ E ภายในนะครับ E ภายในทรงกลมเป็น0นะครับ สนามไฟฟ้าภายในทรงกลมเป็น0เพราะฉะนั้น E คูณ S ตัวนี้ก็ได้เป็น0ก็จะเหลือแค่ VD ลบด้วย VC นะเมื่อเราย้ายข้างไปนะย้าย VC ไป ก็เลยได้สมการออกมาเป็น VC เท่ากับ VD นะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสังเกตได้ว่าศักย์ไฟฟ้านะครับศักย์ไฟฟ้าที่ผิวนะครับที่ผิวก็คือ VC เนี่ยจะเท่ากับศักย์ไฟฟ้าภายในหรือผมเขียนสั้นๆว่า V ภายในแล้วกันเนาะศักย์ไฟฟ้าที่ผิวเท่ากับศักย์ไฟฟ้าภายในนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ สรุปเป็นสมการเป็นกราฟ เป็นภาพดังภาพนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงกลมตัวนำนะครับ ที่มีประจุอยู่รอบๆนะทรงกลมตัวนำที่มีประจุอยู่รอบ ถ้าเป็นศักย์ไฟฟ้านะครับ ภายนอกก็จะเป็น KQ ส่วน R นะครับ V ภายนอก V ภายนอกก็จะเท่ากับ KQ ส่วนด้วย R นะถ้าเป็น V ที่ผิว V ที่ผิวก็จะเท่ากับ KQ ส่วนด้วย A เมื่อรัศมีเป็น A ส่วน V ภายในนะครับ V ภายใน ก็จะเท่ากับ KQ ส่วน A เหมือนกัน ก็คือเท่ากับ V ที่ผิวเลยนะสามสมการนะครับสำหรับตัวนี้นะคือที่จริงสมการเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเงื่อนไขการใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป มีข้อแตกต่างกันออกไปเพียงแค่นิดเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟนะครับ เราสังเกตดูกราฟที่ระยะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ ค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีค่ามากที่สุดที่ผิวของตัวนำทรงกลมแล้วก็ภายในนะ เพราะว่ามันเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับศักย์ไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากันทั้งที่ผิวและภายในนะครับ ส่วนภายนอกก็จะลดลงเรื่อยๆตามระยะห่างนะครับ จนมีค่าเท่ากับ0ที่ RA อยู่ที่ระยะ infinity นั่นเองนะครับโอเคเนาะนี่เราไปดูตัวอย่างโจทย์นะ ตัวอย่างโจทย์มีไม่เยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างมาแค่2ข้อเนาะเพราะว่าไม่ใช่หัวข้อที่แบบใหญ่อะไรมากมายนะเขาบอกว่าตัวนำทรงกลมรัศมี 4 เซนติเมตรมีประจุ4คูณ10ยกกำลังลบ6คูลอมป์อยู่ห่างจากจุด A และ B ดังภาพ จงหาศักย์ไฟฟ้าที่ระยะ 2 เซนติเมตรจากจุดศูนย์กลาง ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวและศักย์ไฟฟ้าที่ระยะ 8 เซนติเมตรจากจุดศูนย์กลางนะครับก็คือเขาถามหา 3 คำถามเลย ศักย์ไฟฟ้า ที่2เซนจากจุดศูนย์กลางก็คือภายในนะครับ นะเพราะว่ารัศมีมัน4เซนถูกไหม A เท่ากับ4เซนติเมตร แต่ว่าเขาถามหาระยะแรกก็คือ2เซนก่อนนะครับผมให้เป็นจุด D แล้วกันนะให้เป็นจุด D แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าที่ผิวผมก็ให้เป็นจุด C นะครับ แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าที่ระยะ8เซนก็ให้เป็นจุด B นะฮะ โอเค เราสามารถหา VC ได้เลย นะครับหา VC ได้ก็จะหา VD ได้เพราะว่า ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันเท่ากัน ผมก็เลยหา VC เลยแล้วกัน VC เท่ากับ KQ ส่วนด้วย A นะเมื่อ K 9คูณ10กำลัง9แล้วก็ Q ก็คือ4คูณ10กำลังลบ6คูลอมบ์นะครับ ส่วนด้วย A ก็คือ รัศมีนะฮะรัศมีของทรงกลม4เซนติเมตร4คูณ10กำลังลบ2นะจากนั้นก็แก้สมการออกมาเนาะ4ตัด4 10กำลังลบ2ก็ย้ายขึ้นไปเป็นบวก2นะบวก2เจอกับ ลบ6ก็เป็นลบ4ลบ4เจอกับ9ก็เป็น9คูณ10กำลัง5นะ VC หน่วยเป็นโวลต์ นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่ง VC ก็คือ9คูณ10กำลัง5โวลต์ แล้ว ตำแหน่ง D ล่ะนะที่ระยะ2เซนติเมตรล่ะ ก็มันเท่ากันไงฮะ V ภายในกับ V ที่ผิวเท่ากันเพราะฉะนั้น VC จึงเท่ากับ VD เท่ากับ9คูณ10กำลัง5โวลต์ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ อันสุดท้ายเขาถามหาศักย์ไฟฟ้าที่ระยะ8เซนก็ใช้สมการ VB เท่ากับ KQ ส่วนด้วย RB นะครับ RB ก็วัดจากจุดศูนย์กลางนะครับเขาบอกว่า RB เนี่ย ระยะห่างจุดศูนย์กลาง8เซนเราก็แทนค่าลงไปนะครับ9คูณ10กำลัง9 Q ก็คือ4คูณ10ยกกำลังลบ6นะฮะ ส่วนด้วย RB ก็คือ8เซนติเมตรนะครับ8คูณ10กำลังลบ2นะถ้ามีเครื่องหมายบวกลบของประจุเนี่ยก็อย่าลืมแทนเครื่องหมายบวกลบเนาะ ทีนี้ก็แก้สมการนะครับ4ตัดกับ8เหลือ2 9หารกับ2ก็จะเป็น 4.5 นะครับ10กำลังลบ2ก็ย้ายขึ้นไปก็ เลขชี้กำลังก็น่าจะเหมือนกันก็คือคูณ10กำลัง5โวลต์นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรยากเนาะ ไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะ มีแค่2ข้อนะครับแต่ว่าจะมีถามข้อย่อย3คำถามประมาณนี้ ข้อที่2เขาบอกว่า ถ้าศักย์ไฟฟ้าที่ระยะห่าง5เซนติเมตรจากจุดศูนย์กลางของทรงกลม ตัวนำรัศมี20เซนติเมตร เป็น 3,600 โวลต์ จงหาศักย์ไฟฟ้าที่ผิวของตัวนำทรงกลม อันนี้กอไก่เนี่ยสรุปได้เลยนะครับศักย์ไฟฟ้าที่ผิวหรือ V ที่ผิวเนี่ย จะเท่ากับ V ภายใน เมื่อเขาบอกว่า V ภายใน เท่ากับ 3,600 โวลต์ เพราะฉะนั้น V ที่ผิวก็ต้องเท่ากับ 3,600 โวลต์เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นคำตอบของข้อแรกเห็นไหมถ้าเราแบบเข้าใจเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแบบไปคิดซับซ้อนให้เสียเวลานะครับ ข้อขอไข่นะครับ จงหาปริมาณนะครับ ประจุทั้งหมดนะฮะที่กระจายอยู่ที่ผิวของ ตัวนำทรงกลมก็คือหาค่า Q นั่นเองนะครับหา Q ขอไข่หา Q เราจะหา Q ได้ยังไงก็หาจากสมการ V เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R แต่ว่า R ตัวเนี้ยเราจะใช้รัศมีของทรงกลมตัวนำนะครับ แต่เมื่อความต่างศักย์ก็คือ 3,600 โวลต์ K 9คูณ10กำลัง 9 แล้วก็ค่าประจุเท่าไหร่ไม่รู้ติดไว้ ส่วนด้วยระยะ R ก็คือ 20 เซนติเมตร นะผมเขียนเป็น20คูณ10ยกกำลังลบ2แล้วกัน นะครับจากนั้นเราก็ แก้สมการเนาะ ตัวไหนที่ย้ายขึ้นไปคูณแล้วก็แก้สมการได้เราก็แก้นะครับ ทีนี้ผมย้ายขึ้นไปคูณ แล้วก็9คูณ10กำลัง9ตัวนี้ผมก็ย้ายมาหารนะครับก็จะได้ Q เท่ากับ 3,600 นะหรือ36คูณ10กำลัง2คูณด้วย20คูณ10กำลังลบ2นะครับ ส่วนด้วย9คูณ10กำลัง9เท่ากับ Q ตัวไหนตัดได้9ตัดกับ36ก็คือ4ถูกไหม10กำลัง2กับ10กำลังลบ2ก็ หักล้างกันไป นะ ตัวนี้ก็จะคูณ20นะครับ4คูณ20ก็เป็น80ตัวนี้10กำลัง9ก็ย้ายขึ้นไป10กำลัง9หรือเราจะตอบเป็น8คูณ10กำลัง10คูลอม ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคเนาะได้ Q ประจุ ทั้งหมดที่กระจายอยู่ที่ผิวของทรงกลมตัวนำก็คือ8คูณ10กำลัง10คูลอม โอเคเนาะ ต่อมานะครับคอควายนะครับคอควาย เขาบอกว่าจงหางานในการเคลื่อนประจุจากระยะอนันต์ก็คือ v เท่ากับ0นะครับ นะมายังจุดศูนย์กลางของตัวนำทรงกลมซึ่งจุดศูนย์กลางของตัวนำทรงกลม ก็ v ศูนย์กลาง หรือ v ภายในเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับ v ที่ผิวเหมือนเดิมครับ นะ v ที่ผิวเท่าไหร่ล่ะ 3,600 ถูกไหม เพราะฉะนั้นงานสมการของงานก็จะเป็น W 1ไป2เท่ากับ Q 2 Q V 2ลบ V 1 Q เราเคลื่อนประจุ ไม่แน่ใจว่าประจุที่เขาเคลื่อนประจุเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างเป็น โปรตอนแล้วกันเนาะยกตัวอย่างโปรตอนจะได้ง่ายเนาะ หรือเราแทนเป็นประจุ Q เฉยๆก็ได้จะได้ไม่ต้องแบบคำนวณเยอะนะครับแทนประจุบวก Q นะ V 2เราเคลื่อนมาที่ตรงไหนเราเคลื่อนมาที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมซึ่งจุดศูนย์กลางก็คือเปรียบเสมือนที่ผิวนี่แหละ นะซึ่ง V 2มันเท่ากับ 3,600 นะครับส่วน V 1มันมีค่าเท่ากับ0นะครับ V 1มีค่าเท่ากับ0หรือตำแหน่งเริ่มต้นที่เคลื่อนมาเนี่ยที่ระยะอนันต์เนี่ยมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น W ในการเคลื่อนประจุจากระยะอนันต์มานะครับ หรือ infinity มาตำแหน่งที่2เนี่ย มันก็เลยเท่ากับ360 Q ไอ้ 3,600 Q คูณ หน่วยเป็นจูลนะครับ แต่ว่าในโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าเราเคลื่อนประจุเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็น บอกว่าเคลื่อนโปรตอนอย่างเงี้ย เรายังพอแทนค่าของโปรตอนได้แต่ว่าเขาบอกว่า เคลื่อนประจุเฉยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าประจุเท่าไหร่นะครับเราก็ตอบติด Q ไว้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป ในเรื่องของโจทย์ตัวอย่างศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบนตัวนำทรงกลมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของเราแล้วก็ เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมคลิปถัดๆไปด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย